และพี่สำเริงจำมิตรค่ะและผู้นำพอลลีนาเน็ทเวิร์กทุกๆท่านนะคะดิฉันเสียงทิพย์เนตรบุตรมาจากบุรีรัมย์นะคะวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ เค ดีค่ะที่ตัวเองรับประทานอยู่ค่ะ เค ดีตอนแรกก็ไม่กล้ากินเนาะเพราะมัน เราไม่รู้ทีนี้มาได้รู้จักกับ เค ดี ด้วยการปวดแขนปวดขา รับประทานครึ่งฝาค่ะตอนแรกครึ่งฝาก่อนนอนนะคะผสมกับน้ำอุ่น รับประทานไปสองสามวันแรกรู้สึกว่าปวดเมื่อย ก็จะไม่กินต่อนะคิดว่าตัวเองคงไม่ถูกกับตรงนี้ทีนี้ก็เลย อึดใจกินดูสักอีกนิดนึงกินหมดไปครึ่งขวด ก็รู้สึกว่าอาการปวดแขนปวดขารู้สึกจะดีขึ้นนะคะ ก็กินหมดไปสองขวด ดีขึ้นค่ะแต่ไม่หาย <laughs> ดีขึ้น ค่ะก็จะกินต่อไปอะค่ะ
แล้วมีอะไรให้คนอื่นทานด้วยไหม
และแนะนำแนะนำคนไปสี่ห้าคนเขาก็ดีนะคะเขากินถูกค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็มีหลายตัวเนาะ
กินหลายตัว
มีสองโปรด้วยใช่ไหม
จีแบ็กก็กินค่ะ
สุดยอดเนาะ กินไหม
อันนี้ก็กินนะคะ
โอ้จ้ะ
โสมโกค่ะ กินหมดเป็ดกินหมด กินก็ดีขึ้นนะคะการปวดแขนปวดขาแต่แต่คิดว่าสมุนไพรของเราอ่ะดีทุกอย่างนะคะ
ใช้คำว่าทานดีกว่านะเพราะว่าบางทีก็มีผสมแชร์อะไรก็แล้วแต่ ใช้คำว่าทานทานทั้งสองตัวทั้งตัว
ทานทาน
ทานค่ะเป็นอาหารเสริมค่ะ อันนี้สิบ สิบสี่ชนิดค่ะถ้าเป็นเคดีจะเป็นสิบห้าชนิดค่ะ ค่ะตัวนี้จะสิบห้าชนิดค่ะ
ใครเป็นผู้แนะนำครับ
ท่าน
ต้นสำเริง
ดากอนสำเริงจำมิตรค่ะ
ลุกขึ้นหน่อย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่าแล้วแล้วอยากถามว่าทานดีแล้วก็ขายได้หลายขวดแล้วจะไว้ที่เมื่อวานให้ลง วี ไอ พี อะค่ะอยากรู้ว่า
เมื่อวานลง วี ไอ พี ค่ะ
ค่ะ
เค ดี ค่ะ
ได้ทั้งหมด
ชุด วี ไอ พี สิบสองขวดค่ะ
และรายได้เป็นไงบ้างครับ
รายได้ตอนนี้ก็ประมาณ
สองพันก่อน
สองพัน
เฉพาะค่าแนะนำ
เฉพาะค่าแนะนำค่ะค่ะ
ลงปุ๊บได้สองพัน
ค่ะ รหัส
รหัสละห้าร้อย
ห้าร้อย
เพราะ วี ไอพี
ค่ะ
วี ไอ พี
วี ไอ พี ค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้ แล้วก็ได้คูปองนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เข้าคูปองด้วยเนาะค่ะโอเคค่ะ
แล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
รหัสห้าร้อยปกตินะคะ รหัสละแค่สี่ร้อยนี่แบบถ้าสมัครแบบ วี ไอ พี คือได้สิบสองขวดค่ะเนาะสองขวดค่ะนะคะแบบ วี ไอ พี ปกติได้แค่สี่ร้อยถ้าแบบ วี ไอ พี ห้าร้อยนะคะทุกท่านสมัครปุ๊บได้ปั๊บ แบบ วี ไอ พี
โปรโมชั่นแค่สิ้นเดือน